สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูสูตร3ตัวบนนะครับ หรือก็คือ3ตัวโต๊ดนะครับ จะมีทั้งหมด12ชุดนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด3สูตรนะครับ วิธีคิดนะครับ สูตรที่1เราจะใช้หลักร้อยนะครับ บวกด้วยหลัก หน่วยล่างนะครับ แล้วบวก5คงที่นะครับ9บวก8เป็น17 17บวก5ได้22นะครับ บวกได้2นะครับบวกเพิ่มไปอีก1เป็น3สูตรที่2นะครับเราจะใช้หลัก10นะครับบวก9คงที่5บวก9เป็น14นะครับเราก็ได้4บวกเพิ่มอีก1เป็น5นะครับแล้วบวกอีก1เป็น6เราก็ได้4 5 6นะครับ สูตรที่3นะครับเราจะใช้หลักแสน2ครั้งนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยล่าง2ครั้ง แล้วบวกด้วย2คงที่นะครับ3บวก3เป็น6นะครับ6บวก8เป็น20 6บวก8เป็น14 14บวก8เป็น32นะครับ32บวก2คงที่ได้34นะครับ4บวกเพิ่มไปอีก5นะครับ เป็น9บวก5นะครับ ได้ครบ3สูตรเราก็นำมาจับคู่นะครับเราจะได้2 4 4นะครับ2 4 4 2 5 4นะครับ2 6 4 2 4 9 2 5 9 2 6 9นะครับ3 4 4 3 3 5 4นะครับ3 6 4 3 4 9 3 5 9 3 6 9นะครับ จะได้ทั้งหมด12ชุดนะครับ ขออภัยนะครับเลอะไปหน่อยนะครับ ซึ่งผลรางวัลงวดถัดมาออก642นะครับ เราก็เข้าชุดนี้นะครับ ดูงวดถัดไปกันนะครับ6บวก9เป็น15 15บวก5จะประกาศน้ำเงินนะครับ19บวก5 6บวก9เป็น15 15บวก5เป็น20นะครับได้0กับ1สูตรที่2นะครับ บวก9คงที่นะครับ ได้901นะครับ สูตรที่3บวก2คงที่นะครับ2บวก8เป็น10นะครับ10บวก2เป็น12เราได้2กับ7นะครับ จับคู่เราได้0 9 2นะครับ0 0 2แล้วก็0 1 2นะครับ0 9 7 0 1 7 0 2 7นะครับ1 9 2 1 0 2 1 1 2นะครับ1 9 7 1 0 7 1 1 7ทั้งหมด12ชุดนะครับ รางวัลก็จะมาออก155012นะครับ เอาชุดนี้กับชุดนี้นะครับ งวดต่อมาเราจับแค่ตรงนี้เลยนะครับ มัวไปหน่อยนะครับต้องขออภัยสมาชิกด้วยนะครับ0บวก6เป็น6 6บวก5เป็น11นะครับได้1กับ2บวก9นะครับ901 2บวก2เป็น4 4บวก2คงที่ได้6นะครับ6บวก5เป็น1ผลรางวัลก็ถัดมาออก319 196นะครับ จะได้196นะครับ งวดต่อมานะครับ1บวก2บวก5เป็น8นะครับ บวก9นะครับ9 0 1 6บวก4เป็น10 10บวก2คงที่นะครับ ได้2 2บวกเพิ่มอีก5นะครับเป็น7ผลรางวัลก็ถัดมาออก807นะครับ เดี๋ยวงวดที่จะถึงกันนะครับในงวดวันที่1กรกฎาคม2565นะครับสูตรที่1นะครับหลักร้อยนะครับคือเลข8บวกด้วยหลักหน่วยนะครับคือเลข2 8บวก2เป็น10นะครับบวกได้5คงที่ ก็ได้15นะครับสูตรที่1เราได้5กับ6สูตรที่2นะครับใช้หลัก10ล่างบวก9คงที่นะครับ9บวก9เป็น18นะครับเราได้8 9และ0สูตรที่2นะครับ หลักแสน2ครั้งนะครับหน่วยล่าง2ครั้งบวก2คงที่นะครับ6บวก4เป็น10 10บวก2คงที่นะครับได้12เราได้2กับ7นะครับ เรานำทั้ง3สูตรมาจับคู่นะครับ5 8 2นะครับ5 9 2 5 0 2 5 8 7 5 9 7 5 0 7นะครับ6 8 2 6 9 2 6 0 2 6 8 7 6 9 7 6 0 7นะครับ ก็จะได้ทั้งหมด12ชุดนะครับ สูตรจะเดินต่ออีกหรือไม่ไม่มีใครทราบนะครับก็ฝากเพื่อนๆเก็บไว้พิจารณากันนะครับเป็น12ชุดโต๊ดนะครับ ใครชอบก็นำไปใช้นะครับไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปนะครับสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ ไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าสูตรไหนจะเดินต่อสูตรไหนจะหลุดนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันอีกหนึ่งสูตรนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ ในงวดถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ